กลับเข้าสู่ตีฆ้อง ร้องข่าวในช่วงนี้พี่ๆกทมช่วยด้วย
โอ้โห พี่ปางยังคอนคงคงคอนเซปต์เดิมนะ
ยกหูโทรศัพท์
กริ้งกลางสองเบอร์เหมือนเดิมค่ะสองเครื่อง
เอ่อ สองมือสองเบอร์ไงหนึ่งเก้าเก้า
เออสองเบอร์เลย
กับในส่วนของหนึ่งห้าห้าห้า
หนึ่งห้าห้าห้าโอ้โห
นะ
ไม่รักพี่เสียดายน้องนะเอาสองอันเลยอ่ะ
ไม่เลย <laughs> ใช่ค่ะอ่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆของพี่ๆในแต่ละสำนักงานเขตนะคะ พี่ๆทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลประชาชนในพื้นที่หรือในเรื่องของการรณรงค์ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะพี่ปลาโอ้โห
ไปไหนกันดีคะโค้งสุดท้ายเราถึงแม่ฮ่องสอน
ไปไหนอะคะไปหน่วยออกเสียงไม่ค่ะไปหน่วยออกเสียงเนี่ยแหละค่ะพี่ปลางค่ะนับถอยหลังอีกก็ไม่เท่าไหร่นะ
อ๋อ อ๋อค่ะ อีกประมาณกี่วัน
ไม่ถึงสิบเอ็ดสิบสองวันใช่วันนี้ยี่สิบหก
สิบห้าวันอ๋ออ๋อเหรอ อ่า
เออวันที่เจ็ดไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อีกแป๊บเดียวดังนั้นนะคะช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆไปดูเขตดินแดงค่ะก็มีการรณรงค์เรื่องของการออกเสียงประชามติค่ะ สำนักงานเขตดินแดงนะคะนำโดยทางด้านของผู้อำนวยการเขตดินแดงค่ะคุณสายศรีหิรันประเสริฐวุฒินะคะก็นำขบวนเจ้าหน้าที่เลยค่ะผู้บริหารเขตผู้บริหารศูนย์การค้านะคะไปเดินรณรงค์ชูป้ายกันแบบนี้เลยค่ะพี่ปรางเจ็ดสิงหาคมไปออกเสียงประชามตินะคะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะนอกจากนี้ก็แจกจ่ายเรื่องของแผ่นพับนะคะเชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงในหน่วยเลือกตั้งที่แต่ละท่านนั้นมีชื่ออยู่ด้วยนี่เขาไปกันที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ค่ะแล้วก็ศูนย์การค้าเอสพนาดรัชดาภิเษกนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อเนื่องกันไปที่เขตวังทองหลางกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าในเรื่องของการรณรงค์ออกเสียงประชามติทำกันอย่างต่อเนื่อง ทางเขตวังทองหลางเองก็ได้มีการตรวจหน่วยออกเสียงประชามติค่ะ สำนักงานเขตวังทองหลางโดยนางเกษราพรสัตยาชัยนะคะ ผู้อำนวยการเขตวังทองหลาง ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ฝ่ายโยธา ฝ่ายรักษาความสะอาด และฝ่ายเทศกิจ ตรวจออก ขออภัยค่ะ ตรวจหน่วยออกเสียงประชามติ บริเวณด้านหน้าองค์การค้าของสกสคนะคะ ระหว่างซอยลาดพร้าว หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม และที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
นอกจากเขตวังทองหลางแล้วนะคะที่เขตปทุมวันเองก็เช่นเดียวกันเขามีการตรวจหน่อยออกเสียงเรื่องของประชามติด้วยนะคะ ไปชมภาพสำนักงานเขตปทุมวันค่ะโดยทางด้านของท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตปทุมวันนะคะคุณสุวรรณีภูสุวรรณหัวหน้าฝ่ายโยธาแล้วก็หัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมรวมถึงสุขาภิบาลเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปตรวจสถานที่ที่ใช้เป็นหน่วยออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะคะในเขตปทุมวันซึ่งก็กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้แล้วตรวจสอบดูความเรียบร้อยต่างๆรายชื่อต่างๆนะคะหน่วยออกเสียงต่างๆพื้นที่ต่างๆครบถ้วนเรียบร้อยมากน้อยแค่ไหนโอ้โหเอาสายวัดก็ไปวัดด้วย
ใช่ก็คือต้องดูพื้นที่ว่า
นะ ใช
เราจะใช้พื้นที่เท่าไหร่มีเอ่อเจ้าหน้าที่อยู่เท่าไรกี่คนอะไรแบบนี้นะคะ
่ ค่ะ อืมเพียงพอไหมกับการที่จะรองรับอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีรายชื่อในหน่วยออกเสียงนั้นๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กรุงเทพมหานครนั้นได้ร่วมดำเนินการค่ะต่อเนื่องกันไปที่เขตบางคอแหลมกันบ้างค่ะในเรื่องของภารกิจตรวจเยี่ยมชุมชนพี่ๆก็ยังให้ความสำคัญค่ะ สำนักงานเขตบางคอแหลมโดยผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนได้มีการตรวจเยี่ยมและร่วมประชุมกับคณะกรรมการชุมชนบางคอแหลมค่ะเพื่อให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการชุมชนสร้างความเข้าใจในการทำหน้าที่ของกรรมการชุมชนและมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะที่ศาลาประชาคมชุมชนบางคอแหลมที่เจริญกรุงหนึ่งร้อยสามค่ะ
จากบางคอแหลมนะคะไปดูกันที่เขตบางพลัดกันบ้างเขามีการรณรงค์นะคะในการรวมพลังกันค่ะพี่ปรางสร้างเมืองที่น่าอยู่โอ้โหชอบชื่อโครงการนะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะคะสำนักงานเขตบางพลัดค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการเขตนะคะคุณกนิกาสังประสิทธิ์ค่ะก็เดินทางลงพื้นที่ไปพร้อมกับผู้บริหารของเขตค่ะนำคณะเจ้าหน้าที่ของเขตบางพลัดนะคะผู้แทนชุมชนพร้อมกับผู้แทนของทหารรเก้าพันสามค่ะไปร่วมกิจกรรมนะคะรณรงค์รวมพลังสร้างเมืองน่าอยู่ในพื้นที่ให้มีการจัดระเบียบการคืนทางเท้าให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะจุดนี้เนี่ยก็มีการจัดระเบียบกันนะพี่ปรางที่บริเวณของห้างพาต้าปิ่นเกล้าเขตบางพลัดค่ะก็ดำเนินการโดยพี่ๆเทศกิจของสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานครนั่นเองชอบตัวมาสคอต
ค่ะ อืม ว้าวไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ
มาสคอตของพี่ๆเทศกิจค่ะมันน่ารักนะจริงๆนะพี่ปรางนะมันก็สร้างแบบว่าสีสันได้
หล่อใช่ไหม อ๋อ หล่อมากเป็นตัวการ์ตูนที่หล่อมาก
ตัวการ์ตูนใช่ไหมคะไม่ใช่ตัวเป็นๆข้างหน้านะคะ
<laughs> เออคุณพี่เขาก็หล่อค่ะ
ค่ะ
หล่อที่ใจมาก่อนเลยทีเดียว
ใช่ จริงเห็นด้วย
นะอ่ะต่อเนื่องกันไปที่เขตทวีวัฒนากันบ้างค่ะมีการรณรงค์เปลี่ยนขยะเป็นกองบุญ
อืม ค่ะ โอ้โหได้บุญ
อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ในเรื่องนี้สำนักงานเขตทวีวัฒนาโดยผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนาค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารเขตทวีวัฒนาเจ้าหน้าที่เข้าจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การคัดแยกขยะที่แหล่งกำเนิดโดยโครงการทอดผ้าป่ารีไซเคิลนะคะเปลี่ยนเป็นขยะเปลี่ยนขยะเป็นกองบุญนั่นเองที่บริเวณหมู่บ้านลดาวัลย์ปิ่นเกล้าโดยได้รับความร่วมมือจากทางคณะกรรมการและประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านค่ะที่มีความตั้งใจจะร่วมกันพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านปลอดขยะหรือว่า Zero Waste นะคะแน่นอนว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่มีการลดปริมาณขยะมูลฝอยตั้งแต่แหล่งกำเนิดตามหลัก
อืม
สาม อาร์ ค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะนอกจากจะร่วมกันเรียกว่าลดขยะที่เป็นขยะมูลฝอยนำไปรีไซเคิลได้บุญด้วยนำเงินไปบริจาคให้กับทางวัด
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วที่สุดแล้วที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่สวยงามสะอาดสะอ้าน
อืม ค่ะ ใช่นะดีๆจริงๆหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะที่เรารวบรวมกันมาแล้วก็เป็นภารกิจสำคัญของแต่ละสำนักงานเขตด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าพี่ๆฮีโร่รอเราอยู่ค่ะ
ค่ะ